สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ครูพัดศรีมา พาทุกคนมาเที่ยวสวนองุ่นนะคะที่บ้านหนองฮู ตำบลท่ามะคำ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ เราเข้าไปสวนองุ่นกันเลยค่ะ โลเท่าไหร่คะ
หน้าสวนโลละร้อยค่ะ
โลละหนึ่งร้อยบาทค่ะทุกคน เป็นองุ่นเขียวนะคะ องุ่นเขียวมีเมล็ดนะคะ พันธุ์ไว้มะระกาค่ะ ซึ่งทนต่ออากาศของเมืองไทยนะคะ องุ่นทุกพันธุ์จะเป็นของต่างประเทศทั้งหมดนะคะ องุ่นทุกพวงนะคะ ลูกค้ามาก็จะขายหมดเลยค่ะ จนสุกไม่ทันนะคะ ตอนนี้ยังมีรสเปรี้ยวอยู่นะคะ คุณครูพัดศรีก็ ขอโพสต์ภาพกับองุ่นพันธุ์ไว้มะละกาค่ะ องุ่นเขียวนะคะ ถ้ามันสุกแล้วก็ มีรสหวานมันจะออกใสๆ ออกเหลืองนิดหน่อยค่ะ องุ่นค่ะท่านผู้ชม พวงสวยค่ะ ดูพวงนี้ค่ะพวงนี้ มันยังเปรี้ยวอยู่นะคะ ไม่พอขาย อันนี้เจ้าของ สวัสดีค่ะ เจ้าของอายุเท่าไหร่แล้วคะ
สวัสดีครับยี่สิบห้าครับ
เอาอายุน้อยๆเองทำไมเก่งจังเลยแต่ก่อนเคยอยู่ที่ไหนคะ อยู่เกาหลี เจ้าของเขาอายุยี่สิบห้าปีนะคะท่านผู้ชม เก่งมากเลย ปลูกองุ่นได้ คุณยาย
จ้า
คุณยายเป็นเป็นเป็นแม่ของเจ้าของเหรอคะหรือ
ไม่ใช่เป็นน้องแม่เขา
แม่เขาไปไหนอะ
แม่เขามาไม่ได้แก่แล้ว
ยายไม่แก่เหรอคะ
ยังค่ะ
ยายยังไม่แก่เป็นน้องเหรอคะ
น้องค่ะ
เป็นน้าสาว
จ้า
เป็นน้าสาวอายุเท่าไหร่คุณยายนะทำไม
เจ็ด เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า
จ้า
คุณยายได้ช่วยอะไรคะองุ่นนี่
โอ้ช่วยหมดทุกอย่าง
ช่วยปลูก
<laughs> ช่วยปลูกช่วยขาย
ช่วยขาย
ช่วยกิน
ตอนนี้ยายเหนื่อยใช่ไหมเพราะไม่มีองุ่นให้ขายใช่ไหม
จ้า
เออ
ใจออกแล้ว
เออใจออกอะไรปลูก
ใจออกไม่มีเอาหุ่นให้ลูกค้า
ปลูกอีกปลูกอีก
ปลูกอีกเหรอ
ปลูกอีก ที่ยายอยู่ไหนล่ะที่ยายอยู่ไหนมีไหมที่
<laughs> ที่นายอยู่ บ้าน
เอาให้หลานเด้อที่ที่เด้อ
จ้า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 
ยกให้หลานเด้อ
จ้า
นี่คุณยายนะคะยายเป็นน้องของ
จ้าจ้า เป็นน้องของแม่เจ๊เพิ่น
อ๋อ
จ้า
เอาน้องของ
อันนี้หลานสะใภ้ แม่เขา ทำบุญอยู่แห่พระอยู่ในบ้าน
โอ้
จ้า
หลานชายอายุยี่สิบห้ายี่สิบห้าปีบ่ยาย หลานชายชื่ออะไรคะเจ้าของร้านองุ่นนะ
เบสเอ้ยบอกซื้อให้เพิ่นหน่อยนี่นะ
ชื่อน้องเบสชื่อน้องเบสเหรอคะ
ซื้อ <laughs>
ยี่สิบห้าปีเองนะคะท่านผู้ชมเก่งมากเลย
จ้า
คิดเองเหรอเรียนจบอะไรมาน้องนะ
จบรัฐประศาสนศาสตร์
การเมือง จบอะไรมาคะน้องเบส
จบรัฐประศาสนศาสตร์ครับ
เออทำไมมีความรู้เรื่ององุ่นล่ะคะ
ก็ศึกษาตาม YouTube เนี่ยแหละครับ
YouTube หรือพ่อแม่พาปลูก
ครับ ก็ทำเกษตรอยู่แล้วครับทำสวนเงาะ สวนทุเรียน
ทุเรียน
ครับ
ทุเรียนเยอะไหมคะ
จะไปดูไหมจะไปดูไหม
ทุเรียนมี ร้อยกว่าต้นครับ
นี่นะคะนี่นี่นี่ค่
มี
ก็ต้องรอให้มันออกลูกก่อนละคุณยาย
ะ ออกแล้วค่ะด้วย
น้องนะสวัสดีค่ะ
ยี่สิบสี่ค่ะ
ยี่สิบสี่ปีน้องอะไรคะ
น้องแจนค่ะ
คนนี้นะคะน้องเจนภรรยาน้องเบสเจ้าของสวนองุ่นนะคะเป็นเจ้าของ ร้านวัสดุก่อสร้างที่อำเภอบึงโขงหลงค่ะ เรามาชมองุ่นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะก็คือพันธุ์ Beauty Secret ค่ะ ซึ่งเป็นองุ่นดำไร้เมล็ด ซึ่งทางด้านนี้ยังไม่ได้สุกดีนะคะสีต้อง สีดำเข้มค่ะถึงจะ ตัด ขายได้ สวนองุ่นของน้องเบสนะคะมีสองสายพันธุ์นะคะก็คือไว้มะละกาองุ่นพันธุ์สีเขียวมีเมล็ดแล้วก็องุ่นดำ White Seedless ไร้เมล็ดค่ะ Beauty Seedless ค่ะ เป็นพันธุ์ขององุ่นไร้เมล็ดนะคะ ตั้งอยู่บ้านหนองฮูตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะท่านผู้ชม มีแต่พวงสวยๆเลยค่ะ ครูพัดศรีจะถ่ายภาพสวยๆเลยนะคะ พวงนี้ก็สวยค่ะ พวงนี้เริ่มสีเข้มแล้ว ใกล้สุกแล้วค่ะ สุกจะเป็นสีดำสนิทเลยค่ะ พวงนี้ก็ดกมากเลย ก็มาเที่ยวชมได้นะคะ องุ่นก็ยังมีปริมาณเยอะอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกับครูพัดศรีเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครูพัดศรีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ